สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตขั้นตอนการแก้ไขปัญหา เรื่อง เบาะ รถของมิตซูปาเจโร่ครับคันนี้นะครับมิตซูปาเจโร่ปี 2017 เบาะไม่สามารถปรับเลื่อนไปมาได้ แล้วก็ไม่สามารถปรับเอนนอนแล้วปรับขึ้นปรับลงได้ครับผม วันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับผมติดตามมาได้เลยครับ ครับสำหรับเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้ก็มี ไขควง แฉกครับสั้นนะครับเพราะว่า จุดขันน็อตด้านหลังเบาะมีพื้นที่แคบมากครับผมต้องใช้ไขควงแฉกสั้นนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือไขควงแบนยาวครับผม ไว้สำหรับแงะเอา ปุ่มปรับเลื่อนเบาะครับผมออกครับอันที่สามก็คือ น้ำยาอเนกประสงค์ครับวันนี้ผมใช้ยี่ห้อนี้เนาะ WD40 ครับผมน้ำยาปรับ เบาะนะครับดูตอนนี้ปรับลงได้นะครับ แต่เวลาปรับให้ขึ้นกลับมา ไม่ได้นะครับหมุนปรับมาไม่ได้ สวิตช์น่าจะมีปัญหา อันนี้ครับปรับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับ อันนี้ปรับขึ้น ได้ครับ ปรับลงได้ครับแต่ เดินหน้าถอยหลังไม่ได้ ปรับเอนขึ้นไม่ได้ เอนลง ตอนนี้มันสุดละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถอดกันเลยนะครับเพื่อออกมาตรวจเช็คหาปัญหา ที่เกิดขึ้นกับเบาะที่ไม่สามารถเลื่อนไปหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับเอนขึ้นเอนลงได้ ครับถอดในจุดด้านหลังนะครับมันจะมี มาด้านหลัง ครับผม จะมีจุด สำหรับคลายน็อตอยู่หนึ่งจุดครับ ข้างหลังนี้นะครับ ข้างหลังนี้นะครับ เราต้องถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ ครับผมเราจะใช้ไขควงแฉกครับไขควงแฉกสั้นนะครับเพราะว่ายาวไม่ได้เพราะมันจะติดพื้นหมุนลำบาก ตอนนี้เราจะใช้ ควงแฉกสั้นครับ โอเค นี่ครับออกมาแล้วครับจะมีน็อตหนึ่งตัวครับน็อตแฉก ครับ หยิบครับการนี้เราก็จะมา กดในปุ่ม ปรับนะครับโดยใช้ไขควงนะครับ ไขควงแบน ค่อยๆแงะนะครับ แงะออกตรงๆครับ ตรง นี่ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วนะครับ ดึงปึ๊บออกมาเลย ครับผม วางไว้ก่อนนะ ปุ่มปรับเอนนอน ปรับเอนนอน มัน จะมีล็อกนะครับเวลาเราเนี้ยออกมามันจะมีดังเสียงนะกิ๊กนะครับผม เรียบร้อยนะครับ สองปุ่ม คราวนี้เราก็จะมาถอดครอบนะครับครอบนี้ออกครับผมโดยการ ดึงด้านหลังปุ๊บเราก็เลื่อนมาข้างหน้าครับผม ตอนนี้ก็จะหลุดออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับ ครับออกมาก็จะเห็น แผงวงจรกล่องวงจรนะครับนี่มันจะมี ตัวล็อกครับล็อกซ็อกเก็ต แล้วก็จะดึงออกมาก่อนครับผม ดึงเอาสายถอดเอาสายมาครับสายเส้นที่หนึ่งนะครับ เราจะกดนะฮะมันจะมีอยู่สองข้างครับนี่ เราบีบเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับ ส่วนตัวนี้ จะดูด้านหลัง นะดึงออกมาให้ดูครับโอเคครับ เนี่ยส่วนตัวนี้ตัวล็อกมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ สีขาวเนี่ยตัวเรา ครับผม แล้วเราก็จะได้ออกมาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาถอดเอาตัวนี้มาทำความสะอาดกัน ครับผม ต่อไปเราก็จะมาถอดเอากล่องควบคุม ตัวนี้ครับออกมาทำความสะอาดใช้ไขควงครับไขควงแบน ครับถอดมันจะมีอยู่3จุดครับ3จุดที่เราต้องถอดออกมา ครับ ตรวจเช็คดูนะครับว่าทำไมปัญหามันเกิดจากจุดไหนครับผม ทำไมที่ไม่ปรับเบาะเอนนอนไม่ได้เลื่อนไปหน้าเดินหลังไม่ได้ ตอนแรกเราจะเอาออกมาทำความสะอาดก่อนลองดูนะครับตอนนี้ถอดออกมาแล้วครับ โอ้ น็อตมาน็อต3ตัว ครับผม เอาวางไว้ก่อน ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับแผงวงจรเรา ไม่น่าจะถอดออกมาได้นะครับ รุ่นนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดโดยการฉีด น้ำยาอเนกประสงค์ เข้าไปในจุดปรับ ในช่องครับในช่อง ปรับเลื่อน เราจะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ลองฉีดดูนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ ฉีดเข้าไปใน ส่วนของ สวิตช์ควบคุมทุกจุดเลยนะครับ ปล่อยให้ไหลเข้าไปก่อน เราจะโยกดูเราปล่อยให้ไหลเข้ามา ครับผม ตอนนี้ผมก็ใช้น้ำยา อันนี้ผสมฉีดนะฉีดทำความสะอาด ทำความสะอาด แผงกล่องควบคุมนะฮะกล่องควบคุมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขยับ เคลื่อนดู ให้ความกด เลื่อนซ้ายโยกซ้ายโยกขวาครับนี่ปุ่มขาวๆเล็กๆนี่นะครับเล็กขาวเล็ก อันนี้เป็นปุ่ม ขึ้นลงเบาะนะครับ โยกขึ้นโยกลงอันนี้เดินหน้าถอยหลังครับ โยกไปโยกมาครับโยกไปโยกมาไปเรื่อยครับผม ปุ่มปรับเอนนอนครับ เอนนอนครับสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เสียบ ปลั๊กไฟ ลองดูนะครับ ทดสอบดูว่าจะ เป็นยังไง ใช้งานได้ไหมครับผม นะครับ เราก็จะเสียบเข้าไป เหมือนเดิมครับ เสียบเข้าไปก่อน นะครับเดี๋ยวตอนนี้เสียบ ปลั๊กสายไฟเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองเทสดูนะครับ ใช้งานได้ไหม หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ครับผม ตัวนี้จะเป็นปุ่ม สำหรับปรับเบาะตัวนี้นะครับขึ้นลง ปุ่มตัวนี้จะ ให้เบาะเดินหน้าถอยหลังนะครับครับเบาะเดินหน้าถอยหลังอันนี้ปรับให้เบาะขึ้นลง ส่วนตัวนี้จะปรับตัวเอนนอนครับ เอนนอนปรับขึ้นปรับลงนะครับผมจะลองตัวนี้ก่อนนะครับ เบาะขึ้น เบาะลงนะครับอันนี้จะกดขึ้น ตอนนี้เลื่อนเห็นไหมครับเบาะเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ พอดีเรากดลงครับ โอเคครับเห็นนะครับเบาะขยับนะครับเลื่อนนะครับ สุดละตั้งขึ้นไปพอดีกัน ส่วนตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับ นะครับขาวๆตัวนี้ด้านหลังอันที่สองครับขาวๆที่สองแต่ผมกดเดินหน้านะครับโยกไปข้างหน้านะครับโยกไปข้างหน้า เบาะเลื่อนได้แล้วนะครับหลังจากที่เลื่อนไม่ได้ตอนแรกนะครับ นี่แหละครับปัญหาที่เราจุดที่เราแก้ครับ เราก็เลื่อนถอยหลังครับ นี่ครับตอนนี้เบาะเราเลื่อนได้แล้วนะครับ หลังจากทำความสะอาดไป นะครับเลื่อนอีกครั้งหนึ่งพอดีละ ส่วนตัวนี้ครั้งแรก จะปรับเอนนอนได้แต่ปรับขึ้นไม่ได้ หลังจากเราทำความสะอาดครับโอเคดูนะครับ โยกเอนนอนครับเอนนอน อืดต่อไป ปรับขึ้นครับไว้เบาะตั้ง ครับผม เบาะตั้งครับผมขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับตัวผมจะเอียงขึ้นมาแล้วครับเอาแบบนี้เลยโอ้ยติดพุงครับติดพุงพอโอเคครับเอียงมากไป เอียงกลับครับผมเอียงกลับ ตอนนี้สวิตช์ของเรานี่รู้สึกว่าจะใช้งานได้ปกติแล้วครับเดี๋ยวผมจะประกอบกลับนะครับประกอบ ให้เหมือนเดิมครับแล้วก็ เรามาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาประกอบใส่คืนให้เหมือนเดิมนะครับคราวนี้เราจะประกอบใส่กับตัวเบาะ โอเคนะครับ นี่ประกอบเรียบร้อยใส่สายครับใส่สายกลับเหมือนเดิม ใส่ข้างล่างก่อนนะครับ ตัวขาวนะครับจะง่ายกว่าครับ ได้แล้วนะครับแยกละแล้วก็ใส่ครับตรงนี้ จะมี ตัวสำหรับเกี่ยวล็อกอยู่นะครับจุดนี้ครับจุดนี้ครับจะใส่เข้ากับตัวนี้สวมเข้าไปแล้วก็ดึงไปด้านหลังนะครับ แล้วเราก็ไปใส่ล็อกด้านหลังกันครับ ครับ เข้าไปแล้วก็ กดเข้าล็อกก่อน ตอนนี้เข้าล็อกแล้วนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใส่ปุ่มมา สวิตช์ควบคุมตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปล็อกน็อตข้างหลัง ครับผมตอนนี้เราจะใส่ปุ่มสวิตช์แล้วก็จะ test อีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วไปล็อกน็อตนะครับ เพื่อความมั่นใจ การใช้งานว่าได้หรือไม่ครับ ใส่ครับก็ไม่ยากครับกดเข้าไปธรรมดาครับกดเข้าไปธรรมดา ครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองปรับดูครับ ปรับขึ้นลงนะครับ เบาะขึ้นเบาะลงนะครับ ไม่ปรับขึ้นลงครับ คราวนี้เดินหน้าถอยหลังครับได้แล้วนะครับเดินหน้าถอยหลังที่จุดที่มีปัญหา ที่เราแก้กันในวันนี้นะครับ เบาะเลื่อนได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือปรับ เอนนอนนะครับปรับเอนนอน นะครับได้แล้วนะครับ เห็นนะครับ ครับเอนขึ้นได้แล้วนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เอนลง ครับผมนั่งพอดีโอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่น็อตข้างหลังกันแล้วก็ ครับเดี๋ยวเรามาใส่น็อตด้านหลังในจุดนี้คืนนะครับกลับกันครับ นะครับประกอบกลับครับ ใส่น็อต หมุน ครับผมอยู่นะครับโอเคแล้วนะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ จะเป็นน็อตตัวแรกที่ถอดแล้วเป็นน็อตตัวสุดท้ายครับที่ประกอบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ดูคลิปเรา ในการแก้ไขปัญหา เบาะของปาเจโร่ครับที่ไม่สามารถที่จะปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ตอนนี้ก็ทำการ แก้ไขเรียบร้อยนะครับปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ดูครับวิ่งได้แล้วนะครับวิ่งได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ